ต่อไปเราจะได้ ร่วมกันกล่าว คำอธิษฐานจิตเสร็จแล้วก็ กล่าวคำถวายพระกฐิน หันมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า สดใส หน้าที่การงาน ธุรกิจ รุ่งเรือง ก้าวไกล กายใจรู้ ตื่นเบิกบาน ชีวิต สถิตในแดนพระนิพพาน อหังสุขัง อโหสุโข ขอทรัพย์สุขเย็น จงมีแก่ข้าพเจ้า พร้อมครอบครัว ด้วยเทอญ ครับมีพี่น้องสายบุญจากบ้านสวายนะครับเชิญครับ พอดีเลยมาได้จังหวะพอดี ถือว่าเคยสร้างบุญร่วมกันนะครับ สวายกับอวอยมีการมีงานก็จะไปช่วยกันตลอด โดยการปฏิบัตินะครับการปฏิบัติทางสวายกับอวอยก็จะ ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะเป็นสายเดียวกัน พร้อมแล้ว ดังตะกาพักตึงมีเครือเนาะ ตึงตันคลองเลย นะครับพร้อมแล้วต่อไปถวายพระกฐิน ให้เจ้าภาพ อิมังพันเต สะปริวารัง กฐินะ จีวรทุสสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กฐินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวา จะอิมินา ทุเสนะ กะทินัง อัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ สาธุอนุโมทามิ โอ้ยทันจีมือดีเนาะหมู่พระเอกนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของ คุณแม่ยมเตชะ คุณแม่ยอดเตชะ นางอำไพศรีดำ นายปรัชญาประดับวิทย์ นางสิริกมลศรีดำ นางสาวสำเริงเตชะ สายบุญจากประเทศฝรั่งเศส สายบุญจากวิทยาลัยการอาชีพศรีสะเกษ ครอบครัวลูกหลานคุณยายยมเตชะ พร้อมด้วยคณะอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้ พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุรพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะทำซึ่งกฐินัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระอธิการธนากรสุภาจาโร เจ้าอาวาสวัดหนองคูอาวอยแห่งนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใด ไม่เห็นสมควรแล้วไซ จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สันทสัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
สา
สา ธุ